เริ่มจากเอาแกนเก่าๆนะครับ มาขึ้นแท่นกลึง แท่นกลึงก็หน้าตาคุ้นๆนะก็คือทำเองนั่นเองนะครับ ก็ขัดทำความสะอาดสนิมออกให้หมดก่อน ให้มันดูดีขึ้นมาสักนิดนึงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตัดนะครับ ให้ได้สัดส่วนตามที่ช่างโฮคำนวณมาแล้วนะครับ ความยาวของแกนเนี่ยจะทำให้เราออกแรงบิดได้อย่างพอดีนะครับ ไม่บิดแรงจนทำให้เบ้าบูสเนี่ยแตกเสียหายนะครับ เพราะว่ามันมีความยาวที่บังคับแรงของเราอยู่แล้วครับ แล้วเราก็เอาแกนนะครับที่เราตัดได้ความยาวที่พอดีแล้วเนี่ยนะครับ มาดัดเป็นรูปตัว L นะครับ เพื่อทำเป็นด้ามจับที่กดบูสนั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมแกนนะครับ แกนที่ไม่ใช่แกนพัดลมแล้วนะครับ อันนี้เป็นแกนที่เราจะไปใส่นะครับ ลูกบล็อกนะฮะที่จะอัดบูสเนี่ยนะครับ ต้องมีแกนของมันนะครับ ก็ต้องเชื่อมขึ้นรูปมา เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าด้ามเนี่ยนะครับ ไปเชื่อมต่อกับแกนนะเชื่อมยึดติดกันให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาขัดครับให้มันเรียบร้อยนะครับ เก็บงานตรงนี้ก่อนนะฮะมาขัดหยาบขัดละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปใช้แปรงทองเหลืองเนี่ยใส่หินเจียขัดอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ผิวมันเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็เอาพวกเศษฟลักพวกอะไรพวกนี้นะครับออกนะครับ ก็ทำสีปกปิดความไม่สวยงามสักหน่อยนะครับพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดรอให้มันแห้ง แล้วก็นำไปทำขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ บล็อกมันไม่เหมือนกันนะฮะบล็อกที่ยังไม่ได้ทำอะไรรูมันโบนะครับ แต่ล็อกบล็อกที่ทำแล้วเนี่ยฮะมากลึงบูใส่เรียบร้อยนะครับ ลงน้ำยานะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่บล็อกเปล่าๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาประกอบกรอบล่างเข้าไป แล้วก็ใส่ยางหุ้มด้ามนะครับให้เรียบร้อย นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้อัดบูชได้ในหลายๆยี่ห้อนะครับ หลายๆรุ่น หลายๆแบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ใครจะเอาไปประยุกต์ใช้ใส่แบบไหน
ที่อัดบูชช่างโห้จำหน่ายในราคา สองร้อยสามสิบ บาท เก็บเงินปลายทาง สองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ในข้อความหรือเบอร์โทรที่แถบตัววิ่งสีแดงทางด้านบน